มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงหาดใหญ่นะคะเมื่อวานนี้มีการจัดแถลงข่าวเตรียมจัดงานมหากุศลประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างยิ่งใหญ่นะคะ สิบ วัน สิบ คืน ซึ่งปีนี้นะคะเชื่อว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้กลับมาคึกคักค่ะ วันนี้นะคะที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ค่ะหน่วยงานหลายภาคส่วนได้ร่วมการจัดแถลงข่าวงานมหากุศลประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ประจำปีนะคะและก็งานตรุษจีนหาดใหญ่หลังจากห่างหายไป สอง ปีในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งปีนี้เนี่ยการแถลงข่าวก็นำโดยนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามาเป็นประธานพร้อมด้วยพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานางสาวมันธนาภูธรารักษ์ผู้อำนวยการทททสำนักงานหาดใหญ่นายพิชัยวัฒนพยุงกุลนายกสมาคมไทยจีนสงขลาและก็นายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ก็ร่วมกันแถลงข่าวและก็ยังมีหน่วยงานนะคะแขกผู้มีเกียรติทางภาครัฐภาคเอกชนและก็สื่อมวลชนเข้าร่วม โดยทางด้านนายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่นะคะให้ข้อมูลว่างานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ประจำปีนี้นะคะถือว่าเป็นการกลับมาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่หลังจากที่เว้นไป สอง ปีในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วที่สำคัญปีนี้ค่ะถือว่าเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบปีที่ หกสิบห้า ของการก่อตั้งมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ ซึ่งปีนี้นะคะก็จะเป็นการตอกย้ำจากการที่ก่อนหน้านี้เคยมีคำพูดว่าหาดใหญ่ตายแล้วท่านบอกว่าการจัดงานปีนี้ค่ะจะเป็นการตอกย้ำว่าหาดใหญ่ยังไม่ตายนะคะหาดใหญ่จะยังคงอยู่แล้วที่สำคัญธุรกิจต่างๆก็จะยังคงมีอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อไป ซึ่งสำหรับภายในงานนะคะที่จัดขึ้นก็จะมีทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองรวมไปถึงสินค้าต่างๆและก็ยังมีร้านอาหารนะคะจากเยาวราชจากกรุงเทพที่จะมารวมกันในงานนี้เนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ร้านที่สำคัญแต่ละร้านที่มาจำหน่ายในงานท่านบอกว่าจะไม่มีการเก็บค่าเช่าร้านหรือค่าพื้นที่นะคะในการวางร้านแม้แต่บาทเดียวที่สำคัญไฮไลท์ของการจัดกิจกรรมงานมหากุศลในปีนี้ท่านบอกว่าก็ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่ะจะพบกับการแสดงแสงสีเสียงในระบบมัลติมีเดียนะคะโดยสุภักษรบริษัทชั้นนำด้านโปรดักชั่นการทำแสดงแสงสีเสียงในระดับชาตินะคะส่วนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็จะมีการจัดขบวนแห่พระ พร้อมกับขบวนริ้วธงมังกรสิงโตและก็เองกอศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีซึ่งจะมีการจัดพิธีแห่อย่างยิ่งใหญ่รอบเมือง นอกจากนี้นะคะการจัดกิจกรรมตลอด สิบ วัน สิบ คืนนะคะโดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มกราคมนี้นะคะที่บริเวณพื้นที่ของมูลนิธิและโดยรอบของมูลนิธิท่งเซียเซี่ยงตึงหาดใหญ่นะคะก็จะมีการเตรียมสถานที่โดยจะจัดตกแต่งนะคะให้เข้ากับธีมเทศกาลตรุษจีน แล้วก็การจัดงานแห่พระสะเดาะเคราะห์อย่างยิ่งใหญ่ซึ่งสำหรับประชาชนนะคะที่จะไปร่วมงานท่านบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีจริงๆ เพราะว่าจะมีการเตรียมนะคะในการที่จะทำให้ศาลเจ้าหรือว่ามูลนิธิมิตรภาพสามัคคีที่คุณผู้ชมเห็นในภาพค่ะท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจัดตกแต่งศาลเจ้าอย่างสวยงามเพื่อที่จะให้เตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติที่สำคัญจะเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่มูลนิธิก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบห้า ซึ่งหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะจัดงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยในส่วนของงบประมาณในการจัดงานท่านบอกว่าปีนี้ค่ะถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่ทางมูลนิธิเนี่ยได้รับงบประมาณสนับสนุนในการจัดกิจกรรมทั้งในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเทศบาลนครหาดใหญ่และมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีที่ได้ร่วมกันระดมเงินทุนนะคะร่วม สิบ ล้านบาทในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในปีนี้แล้วที่สำคัญนะคะท่านบอกว่างานนี้ถือว่าจะเป็นการยืนยันถึงศักยภาพ เมืองหาดใหญ่ค่ะที่หลายคนบอกว่าหาดใหญ่ตายแล้วท่านบอกว่าเชื่อแน่ว่างานนี้ค่ะจะเป็นคำตอบที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าหาดใหญ่ยังไม่ตายหาดใหญ่ยังมีอยู่หลายธุรกิจยังคงเดินหน้าต่อได้เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณอรุณชัยสิริมหาชัยประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึงหาดใหญ่ค่ะ
จริงๆแล้วนี่หาดใหญ่เนี่ย ก็ ทาง คุณสนธิลิ้มทองกุลเคยกล่าวไว้ว่าหาดใหญ่นี่ตายแล้ว แล้วทำให้ชาวหาดใหญ่เนี่ยธุรกิจต่างๆก็ หมดกำลังใจนะครับเสร็จแล้วเราเสี่ยงตึงเนี่ยก็เป็นมูลนิธิหนึ่งที่ว่าเห็นความสำคัญของเมืองหาดใหญ่แล้วก็ร่วมกัน ผลักดันทุกๆอย่างให้มันเจริญให้มันก้าวหน้าแล้วก็ ครั้งนี้เนี่ย ที่ได้จัดใหญ่อย่างนี้ก็ สองสาม ปีที่แล้วก็เกิดโควิดนะครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้จัด แล้วก็ ทำให้เราคิดว่า ในเมื่อถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องจัดยิ่งใหญ่แล้วให้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะมาเลเซียกับสิงคโปร์อินโดเนี่ย จะได้เข้ามาเที่ยวให้เยอะๆโดยเฉพาะ คุณจีนเห็นว่า เปิดประเทศแล้วมีถามถึงเรื่องหาดใหญ่เพราะว่า ช่วงช่วง โควิดเนี่ยเรา มี ส่งของไปช่วยทางอู่ฮั่นอู่ฮั่นก็ มณฑล หูเป่ยนะเมืองอู่ฮั่นเขาก็บอกว่าทางหาดใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเมืองไทยเปิด มาเที่ยวหาดใหญ่ แล้วในหาดใหญ่นี่เราก็ไม่มีอะไรที่ให้เขาเที่ยวนะครับเลยมีการริเริ่มว่าเออ เชียงตึงเนี่ยมูลนิธิของเราเนี่ยต้องเริ่มต้นก่อนนะปีนี้ทางมูลนิธิก็อนุมัติบอกว่าปีนี้ชาวแม่ค้าพ่อขายเนี่ยมาเราจะไม่เก็บตังค์เลยไม่ได้เก็บให้ขายฟรีหมดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็คึกคักขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่า ชาวบ้านชาวช่องหรือจังหวัดใกล้เคียงหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับโดยเฉพาะ ชาวต่างชาติเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะครับ ให้มาเที่ยวหาดใหญ่เยอะๆนะครับผมคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่ ทำให้เขารู้จักเมืองหาดใหญ่มากขึ้นนะครับ